ไม่
อะไรนะต้อง balance ค่าเพราะว่า ถ้า option รองคุณมีฟื้นฟูเยอะๆเนี่ยคุณไปใส่ attack เปอร์เซ็นต์ไปเลยอย่างที่
กูกลัวแชมป์แล้วกูไม่กล้าที่สองเลยตะกี้มันยังตาตรึงอยู่เลย
เคนยังให้ไรเดนใส่อันนี้เลย ฮะ ต้องแลกก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะไรเดนปัญหาใหญ่ๆเลยคือขาด attack มหาศาลมาก คือมันพอมันมีฟื้นถ้าเขาไม่ได้ใช้อาวุธเขาเองอะปัญหาจะเกิด
เฮ้ย
มงคลนี่ไงไปเก็บ Flaming Flower Stamen อ่า
เกมซีนี่
ใช่ หนูก็ได้มงคลวันนี้หนูได้ใจ
ไม่ได้เจ๋งจริง
อืมหนูได้มงคลมา
เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนฉันอะมันได้โชคร้ายจริงนะแต่นางไปเปิดเว้ยนางได้เบิ้ลน่ะนางได้เคอร์ชิกแล้วก็ไรเดนออก
ปวดหูว่ะเดี๋ยวนะ
อ๋อ
บางที ECMC ก็เชื่อไม่ค่อยได้เด้อ
หรือว่า
เออ
เดี๋ยวนะนี่ดอกไม้อออยู่ข้างล่างนี่ แต่ก็ของแบบนี้เนาะมันก็ไม่แน่เนาะบางทีเขาอาจจะแบบเป็นดวงที่มีลบอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วพอเจอดวงลบเข้าไปอีกลบๆเลยกลายเป็นบวกหรือเปล่า อ่ะไม่แน่นี่คือหลัก
ลบบวกลบกลายเป็นบวก
อ๋อเปิดตรงนี้เลยเหรอ อ๋อเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวจะไปเปิด อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะเขาหิว <laughs> เออนี่
อันนี้ตั้งเป้าไออายากะไว้C2
อืม
เอาออกแต่นี่
เออจะว่าไป ไม่ได้วันนี้ไม่ได้มงคลนี่หว่ายังไม่ได้ไปซื้อนมดังโงะเลย จริงๆควรจะไปซื้อนะซื้อมาเก็บ อืม นี่ชอบซื้อนม ส่วนใหญ่จะซื้อเฉพาะวันที่ได้มงคลด้วยแล้วบางทีจะซื้อ2 ขวดให้ไรเดนกิน อัดเข้าไปอัดเข้าไป ตายแล้วหนูลืมซื้อเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูก่อน อ่า ต้องไปซื้อนมไว้ก่อนสัก2 ขวดลืม
จะกดดาบเศษดีไหมเนี่ย เอามาให้อายากะ
อืม
ดีนะไม่ขึ้นแบบ
ไอดีไม่มีดาบม่วง
80 อะไรเงี้ยโอ้
หรือ หรือก็คิดอยู่ว่าจะรอดาบม่วงดีกว่าถ้างั้น
揺らぐことなし。
อืม
<laughs>
บาบาร่าไง เออ
新天道地。
ก็เอามาฮิวไง <laughs>
เออ
ก็เอามาฮิวไงแฟชั่นสวยงามด้วยอะไรเนี่ยดิเครดิตอาวุธ5ดาวใช่นะ
มากดตรงไหนคุณอะ
ดูน้อยมงคลได้หนูก็ลืม อ๋อเขาจะปีนขึ้นข้างบน
มงคลไม่มีอยู่จริงเอามันไปแขวน เอามันไปแขวนเดี๋ยวนี้เอามันไปแขวน
เอ๊ะ
อืม
ใช่ถ้าไม่โชคร้ายแขวนไม่ได้ยังมีโชคมันคือเหมือนมีโชคนิดหน่อยอะปกติก็ ส่วนใหญ่แล้วถ้ายังมีโชคนี่มักจะโอเคกับการเปิดเขาเรียกว่าลงดัน artifact แต่จะตีบวกไม่ค่อยดี
ไอทีนี้แม่งจนชิบหาย
จนอะไรมีของต้องเยอะนะตัวละครก็ครบ เออไม่ได้น้อยๆนะ
ไอดีเก่ากูเว้ยเคนไออีสมุดอัพเวลอะสีม่วงอะนะ1,300 นะคะ
อือฮึ มันอันเนี้ยมันเรื่องของการเก็บเอาไว้ค่ะ <laughs> มันเป็นเรื่องของการเก็บเอาไว้ค่ะเป็นเรื่องของบุญกรรมค่ะ แสดงว่าเจ้าของเก่า
ไอดีใหม่กู มีอยู่สามเล่ม
เออแสดง
เอียงปะ
ก็แสดงว่าเขาเอามาทุ่มเทให้เธอหมดแล้วไงนี่แหละ อ้าวเธอจะเอาเขาเรียกว่าอะไรนะสาวกของเขามาเหรอ สาวกแห่งสายฟ้ามาเรียกสายฟ้าใช่ไหม แต่อย่าลืมนะแต่อย่าลืมนะเคอฉิงเป็นคนที่ นางเกลียดการที่นางได้ vision สายฟ้ามานะ <laughs> นางไม่ได้นางไม่ได้ภูมิใจกับการได้มานะมีสาระไหมล่ะเอาสาระมาเรียกก็ได้ เป็นกรรมไม่มีสาระด้วยเอาใครไปเรียกอ่ะ เอาซายุไหมเป็นหน่วยต่อต้าน ไรเดนจะได้มาล่า เดี๋ยวพี่จงเหรอ นี่ไงโยอิมิยะก็เป็นคนที่ไรเดนแบบว่า ต้องอันนี้ด้วย <laughs> นางก็เป็นฝ่ายต่อต้าน น้องหยอยน้องหยอย
เดี๋ยวกูงงจริง
ฮะ เออทำไมคุณวางตรงไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ What เอาแล้วเกิดอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  ต้องวางตรงนี้เหรอ ต้องวางที่ที่สุดท้ายเนี่ยเหรอ
どこへ行こうか。
อ๋อเอาผู้มาจากต่างโลก เอาผู้มาจากต่างโลกมาด้วยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเขาเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อยกเว้นเป็นศัตรู <laughs> กับความเป็นนิรันดร์ ฉันจะตามมาล่าเธอ
แต่ว่าเจอนมแล้ว
เนี่ยนม
7ขวด
มีตั้งเยอะคุณ
ให้ใครกินอะไร
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะที่คุณกินไปเนี่ยมันเป็นขวดของวันนี้หรือมันเป็นขวดของวันก่อนๆหรือเปล่าเธอ
ก็ต้องวันนี้สิทำไม
แล้วมันซ้อนกันอยู่7ขวดคุณจะรู้ได้ไงว่า AI มันเอาขวดไหนมาให้ ถ้าตามจริงมันต้องเอา <laughs> ถ้าตามจริงมันต้องเอาขวดที่ใกล้ expire ที่สุดก็คือขวดแรกที่ซื้อไม่ใช่
20ก็พอนะ20ก็พอ
ไม่แน่หรอกคุณมีกี่ stack เอาไว้อ่ะ
3ดูได้เลย 3ถ้วน
3 โอ้ยไม่แน่หรอกของแบบนี้โยมิยะก็ออกเร็วอยู่นะ
เร็ว50 นะ
บางที นี่ไงไม่แน่หรอกเดี๋ยวอาจจะได้ไรเดนเอามาเขาเรียกว่าอะไรนะเขามาตามล่าอร่อย
ถ้าได้ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่า อดแค่นี้พอคุณ
เขาอาจจะมาตามล่าอร่อย
ผมลืมเปิดเพลงก่อนดีกว่า
อ้าว <laughs> มงคลเหมือนกันด้วยไง อย่างน่าลุ้นนะเคนนี่กด2โลเคนยังได้ซายุมาจากตู้อาวุธแบบงงๆ10มาแน่เลยคนดวงดีแห่งปี มา ตกใจหมด <laughs> นึกว่าทอง
อะไรสีม่วง
มาอย่างเร็วนี่เห็นไหม เริ่มต้นเหมือนฉันเลยอย่างเงี้ยแหละ <laughs> สาระมาก่อน แล้วก็ลูกไรเดนก็ตามมา ส่วนใหญ่แล้วเคนจะได้ตอนของเคนก็ได้ซาระก่อนนะแล้วต่อมาก็ได้ไรเดนเวอร์ชั่นตอนเด็กมาด้วย เรียบร้อย มีตัวนี้มาแต่น้อยไปหน่อยอ่ะ น่าเสียดายอ่ะมาแค่ตัวเดียวเองเหรออะไรเงี้ยน่าจะมีสักสอง น่าจะมีสักสองม่วงนะเสียดาย อ๋อต้องเอาเทพมาด้วย <laughs> เอาเทพนำโชค อ่า สักพักตก <laughs> อ่ะ เจต้องมาแล้ว ซิมเจมาแล้วนะเขาเอาซิมเจมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมฉันบอกแล้ว มาแล้ว
ไม่ เลยอ่ะ
ยาตามิไตมีผล เห็นไหมนี่คือคนดวงดีนะคะนี่
กิโลเนี่ย
เออ
ดีละ
เดี๋ยว
ไรเด่นไปไรเด่นไป
เดี๋ยว เดี๋ยว ไรเดนโอ้ไรเดนแฟบไปนะ เขาไปทำอะไร เดี๋ยว
ฉันไปทำอะไรให้เธอ
อุ้ยแต่เร็วอ่ะแต่ออกมาเร็วอ่ะ
เออแต่หลุดเร็วอยู่
อุ้ยยาแต่มีตายนี่
เฮ้ยต้องไปต่อแล้ว
เฮ้ยหลุดเร็วถือว่าคุ้ม
ไง นี่เบิร์นให้ด้วย
งาม
โอ้เห็นไหมเนี่ยต้อง 3ตัว
เฮ้ย Baka Mitai ต้อง Baka Mitai แล้ว
ไม่ได้แล้วกูไป save เพลงไว้ใหม่ดีกว่า <laughs> กูไป save เพลงไว้ใหม่ดีกว่าไม่ได้การแล้ว ไม่ไหวนะ ไม่ได้อะนะ
ไม่ไหวจะเคลียร์
อ้าว <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมเนี่ย เออแต่เห็นมีคนได้กันเยอะแล้วนะจากการเปิดเพลงนี้เนี่ย
เฮ้ยแต่มันอยู่ที่ความแพ้ไง Baka Mitai ทุก
โอ้ไม่ได้การแล้วแสดงว่าเพลงนี้เป็นมงคลใช่ไหมคะ แสดงว่าเพลงนี้เป็นมงคลกับ มิโฮโยะนะคะ
โอ้ยอม
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เฮ้ยเท่าไหร่
อะไรเองอะคุณ
เท่าไหร่อะ
13
แค่23
เป็น
แต่ได้ของขวัญ
3 13
ใช่ไหม
ประมาณ 15เองป่ะ
เออ
เออประ
ไม่ใช่
ไม่ถึงตอนแรกคุณมีอยู่แค่3ไงแล้วคุณก็กด10ก็เป็น13แล้วคุณก็กดอีกก็ออกเลยใช่ไหมแต่ออกไม่แน่ใจว่าโลที่3หรือ3หรือ4หรืออย่างเงี้ยประมาณเนี้ย3หรือ4หรือ5เนี่ยแหละ ก็รวมๆไม่ถึง20โลเลยคุณเห็นไหมอุ้ยดีลุกดีลุกเห็นไหม เห็นไหมดีลุกเนี่ย ได้ดีลุกมาด้วยเห็นเปล่า
เปิดผ่าน
คนจริงคนจริง
เห็นไหมคนจริงนี่สายตีที่ดวงดีอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่ะ
นี่สายเติมที่ดวงซวยก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ
行こうか。
สายเติมเนี่ยค่ะสายเติมที่ดวงซวยก็อยู่ตรงนี้เช่นกันค่ะ เรียบร้อย เย้ เรียบร้อยเห็นเปล่า คุณต้องไปลงดอกไม้อีดอกไม้ธาตุไฟอยู่แล้วล่ะ หาของ นี่ไงคุณนี่ไงมีดาบใหญ่เนี่ยเอาไปให้ดีดู
ดาว
เอ้า
ดาวเดอะเบลเนี่ยผมว่าเดอะเบลมาแน่
เดอะเบลเขาเป็นมิตรแท้กับคุณไม่ใช่หรอ <laughs> มาบ่อย
ไปแล้ว
เยอะแยะจะตายมาบ่อยมาก เดอะเบลคุณอะมาเยอะเลย
เดอะเบลพัน
โอ้โหแสดงว่าเขารักคุณจริงๆ
เนเธอร์แลนด์
ถึงมาเยอะมาก
9 7 8 9 10เนเธอร์แลนด์1,010
มันมาตอนที่คุณหาธนูไง <laughs> ออกเยอะไงตอนนั้นน่ะอีตู้นั้นน่ะออกอย่างเยอะเลย
โอ้นี่แอบตกใจ
ตายแล้ว
สาม
โอ้โห
คุณรอกดพรุ่งนี้แล้วค่ะ
ทำไมเขาดวงดีจังเลยอ่ะ
ต้องใช้อะไรดี
ทำไมเขาดวงดีจังเลย
เออเขาดวงดีจัง
ทำไมเรามันต้องแบบ soft pity ตลอดเลยอ่ะ
ผมก็ตกใจ
มีคนเดียวอะที่รักเราอ่ะคือคนหลีเย่เนี่ยสุดท้ายคือฉันต้องเป็นคนของหลีเย่ใช่ไหมเนี่ย รู้สึกคนหลีเย่ชักรักฉันเหลือเกินในขณะที่เมืองนี้นี่ไม่รักฉันสักคน แสดงว่าฉันคงไม่เหมาะกับญี่ปุ่นจริงๆสินะ งั้นฉันรอซูเมรุเลยละกัน
ไอ้ซูเปอร์
も悪くないな。
ผลปรากฏไปกดซูเมรุค่ะได้ฉีฉีอีกทีหนึ่งค่ะ แม่งก็ไม่รักกูอีก
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ว่ากดวันนี้ คนเปิด Baka Mitai ครับ บอกได้แค่นี้เลย
อะไรวะ
คนเปิดมากับ
ตูนี่แหละไทยอ่ะ
อะไร
โอ้คุณไงโดนเจ้าแม่กวนอิมเข้าไป
วะ อะไร
เออนี่แหละไทยอ่ะ ไปเลยนะคอนหลังไม่ต้องมาเปิดเพลงนี้เลยนะ
ก็กด ไม่กดอิม อ้าวก็ปกติเห็นเขาได้กันน่ะบทสวดเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
เอ้าเธอค่ะ
เขากด1 โลแล้วเขาได้ไรเด่นเลยนะ เออ1 โลเลยนะออกไรเด่นเลยนะที่กินเห็นเขากดอ่ะ1 โลท้วน
เออวันหลัง เออวันหลังจะเปิดเพลงคริสเตียนบ้าง
ชิบหายแล้วกู หรือมันไม่เหมาะกับเขาเหรอ
มันถือมันถือกันคนละศาสนา
อ๋อผิด อ๋อ ชิบหายผิดศาสนา
คุณโอ้โหจะขัดแต่ก็ไม่ขัดดีกว่าตอนแรกว่าจะขัดแต่ไม่ขัดแล้ว
ชิบหายแล้ว เวรกรรม
อย่างนี้เข้าไป
ผิดศาสนา
คำเตือน
ปะโถเว้ย
เกมนี้มีเนื้อหาที่รุนแรง
โคตรเร็วอะ
แล้วก็ไม่บอกก่อน
โอ้โห
เวรกรรมฉันก็ลืมนึกชิบหายแล้วผิดศาสนา
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี
โอ้
เวร
ทุกคนนะ
ยแชร์
กรรมเรา
เป็น
ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด
ซวยที่เข่งเลย
9,687 เพชรนะครับ
เออ
เฮ้ย มันมีลุ้นอยู่นะผมว่า
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการทด